เราหลับตาเราก็นึกถึงพระพุทธเจ้าเอาใจเรานึกตาเราไม่ต้องการจะเห็นอะไรทั้งนั้นนะนะ ตาก็ปล่อยเป็นเรื่องของตา ตามันหลับแล้วก็หลับไปเอาใจเราเห็นใจเราเห็นภาพพระพุทธเจ้าเห็นในภาพพระองค์ที่เรา นึกเอาเองว่าพระพุทธเจ้าที่เราต้องการจะเห็น เราก็ต้องการเห็นพระองค์แบบนี้เราก็นึกถึงพระพุทธเจ้าเอา เพียงแค่ใจของเรามันไม่กระสับกระส่ายไปวุ่นวายเรื่องอื่นให้มันใจจดใจจ่ออยู่กับภาพสักหน่อย ถ้าเราไม่สนใจเรื่องของภาพเราก็สนใจเรื่องว่า ทุกวันนี้ที่เราต้องการความสุข ก็มีทางเดียวคือเราต้องนึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าความรู้ของพระองค์เราถึงจะ ทำใจของเราให้เป็นสุขได้ และเธอก็ตั้งจิตของเธอลงไปว่า เวลานี้ก็มีแต่เรากับพระพุทธเจ้า นอกนั้นเราไม่มีใคร และเราก็ไม่ต้องการที่จะมีใครเป็นเครื่องผูกมัดใจเราเพราะว่าทุกคนไม่ว่าใคร เขาก็พยายามรักความสุขหรือจะทำความสุขให้เกิดขึ้นในใจของเขาทุกคน จะเป็นใครเขาก็ต้องทำของเขาเหมือนคนที่นั่งร่วมกับเราในสถานที่นี้ ทุกคนก็ต่างนั่ง ทุกคนก็ต่างทำใจของตัวเอง มันไม่สามารถใครจะไปช่วยใจใครได้การที่เราจะคอยไปนึกถึงคนนู้นคนนี้เขา ก็ไม่มีประโยชน์เพราะเขาก็ต้องรักษาใจของเขา เรายุ่งใจเขาได้เสียที่ไหนกัน พอเราตั้งอารมณ์ใจของเราว่าเรามีพระพุทธเจ้า กับจิตใจของเราเท่านั้นที่เรากำลังมองเห็นอยู่ นอกนั้นเราก็ ไม่อยากจะมองอะไรแต่ให้มันมีอยู่เราก็ไม่อยากมองมัน ไม่อยากรับรู้มันว่ามันมีอะไรเกี่ยวข้องกับเรา จะว่าทำมันว่าง มันก็ไม่ได้ว่าง เพียงแต่ว่าเราไม่อยากสนใจมันมันก็เลยว่างจากใจที่เราไม่ได้คิดถึงมัน เอาอย่างนี้แล้วกันนะ มันว่างไม่ว่างก็เรื่องของมัน มันจะมีหรือมันไม่มีก็เป็นเรื่องของมันก็แล้วกัน แต่เรื่องของใจเราอะ เราไม่อยากยุ่งกับมัน พอเราไม่อยากจำไม่อยากนึกไม่อยากเห็นไม่อยากรับรู้มันมันก็ไม่มีความหมายสำหรับเราแล้ว นั้นเราไม่ต้องไปพิจารณามันก็ได้ว่ามันมีอยู่เดี๋ยวมันก็พังก็ไม่ต้องสนใจมัน มันจะไม่มีหรือมันจะไม่พังก็เรื่องของมัน เพราะว่า ไม่มีประโยชน์อะไรที่เราจะคิดถึงสิ่งเหล่านี้สิ่งที่เราต้องการจะคิดตอนนี้คือคิดเรื่องของใจเรา ว่าเรานึกถึงพระพุทธเจ้าเราก็รู้สึกพอใจ ใจเราพอใจว่าเรานึกถึงพระพุทธเจ้า ใจเราก็พอใจว่า สิ่งที่พระองค์ทรงสอนให้เรานั้นเอาชนะ ก็ชนะอะไร ชนะความอยากของเรานี่แหละไม่ได้เอาชนะอะไรหรอก นะ แต่เวลานี้เราจะเอาเรื่องอะไรไปอยากกับมันนะในเมื่อเราไม่สนใจอะไรข้างนอกเลย ข้างนอกจะเป็นอะไรจะดีเราก็ไม่อยากจะไม่ดีเราก็ไม่อยาก มันจะเป็นอะไรเราก็ไม่สนใจมันเลยเมื่อเราไม่สนใจมันเลยความอยากเราจะเกิดขึ้นไปเพื่ออะไร มันก็ไม่มีเรื่องจะอยากถูกไหมล่ะ เอามาใจมันไม่รู้ว่าจะอยากอะไรเราก็มีอย่างเดียวคือเราพอใจพระพุทธเจ้า เราก็นึกถึงอยู่กับพระพุทธเจ้า อย่างอื่นมันว่างจากใจเราหมดนะ ไอ้คำว่าว่างของเราคือว่าใจเราว่างจากการนึกถึงมัน ไม่ใช่ว่างอะไรหรอกว่างจากความพอใจมัน อย่างว่างจากความที่เราเคยไม่พอใจมัน เราก็เลยไม่อยากจะนึกถึงอะไรอะไร ที่มันอยู่ก่อนหน้านี้สำหรับเรา เพราะว่า นึกคิดไปก็ไม่ได้ทำให้ใจของเราตอนนี้มันรู้สึกมีความสงบอะไรสู้เรานึกถึงพระพุทธเจ้า แล้วเราก็มองใจแล้วว่าเมื่อตอนที่มันไม่มีอารมณ์ใจอยากอะไรเลยเนี่ยมันสงบ เรารู้สึกว่าใจเราสงบดีเพราะมันไม่อยาก มันไม่ได้อยากให้เป็นสมาธิ ไม่ได้อยากจะจับอะไรให้มันเห็นอะไรหรอกนะ แล้วเราก็ไม่ได้อยากที่จะรู้อะไรนักไม่ได้คิดถึงอะไรที่ต้องกวนใจให้เราต้องอยาก เพราะในรอบตัวเราที่ก่อนหน้าที่เราลืมตาเห็นน่ะ มันมีเรื่องที่เราอยากเยอะอยากให้เป็นอย่างนั้นไม่อยากให้เป็นแบบนี้ มันก็จะเป็นเรื่องกวนใจอะไรอย่างเงี้ยเรื่อยไป เดี๋ยวตรงนั้นก็อยากเดี๋ยวตรงนี้ก็ไม่อยากเพราะว่ามันมีเรื่องที่เรากระทบแล้วมันเกิดอารมณ์อยาก แต่เวลาเนี้ยเรื่องกระทบใจให้เราเกิดอารมณ์อยากมันไม่มีเพราะเราตัดทุกอย่างออกไปหมด ตัดอะไรตัดความสนใจมันซะ สิ่งที่เรานึกถึงที่คุยกันว่าเรานึกถึงแต่พระพุทธเจ้า เห็นหรือไม่เห็นเราก็ไม่ต้องอะไรก็แค่นึกว่า สิ่งที่ภาพพระพุทธเจ้าที่ คนเขาเพียรพยายามที่จะ ปรุงแต่งภาพพระองค์ขึ้นมาให้เป็นที่พึงพอใจว่านี่คือพระพุทธเจ้าของเรา ตามยุคตามสมัยนะบางสมัยเขาก็แบบหนึ่ง บางสมัยเขาก็อีกแบบหนึ่งมาสมัยเราก็เป็นพระพุทธรูปอีกแบบหนึ่ง แล้วแต่ว่า คนในสมัยไหนเขาจะชอบแบบไหนสมัยนี้เขาชอบ มีเพชรนิลจินดาชอบสวยชอบงามชอบสีชอบสันก็ไปอีกแบบหนึ่ง สมัยก่อนเขาก็ไม่มีแบบนี้ไม่มีเรื่องประดับประดาอะไร เรื่องทรงนู้นทรงนี้อะไรเขาก็ไม่มีของเขาก็เรียบๆง่ายๆรวมความแล้วเรื่องของภาพพระที่คนที่เขาจะปรุงแต่งใจของเขาขึ้นมาเป็นแบบไหนก็ไม่สำคัญอะไรกับเรา เรารู้แต่ว่า ถ้าเราจะนึกถึงพระพุทธเจ้าก็นึกถึงพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งก็ได้ หรือบางคนคิดว่า ก็ในเนื้อพระพุทธรูปก็ไม่มีอยู่จริง ก็ไม่นึกถึงเลยก็ได้นึกถึงแต่ความดีพระพุทธเจ้า ก็ใช้ได้เหมือนกัน นั้นจิตของเราล้วนๆเนี่ยหมายความว่า จิตที่มีแต่ใจนึกถึงพระพุทธเจ้าหรือว่านึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าอยู่อย่างเดียวเรื่องความอยากใดๆไม่มากวนใจเราเลยแม้แต่นิดนึง ความสงบมันก็ตกลงไปเป็นความสุขของเธอ เราก็นั่งเปรียบเลยว่าตอนที่เราไม่มีตัณหาคือไม่อยาก กับตอนที่เราอยากจิตของเรามันต่างกันมากไหม ตอนนี้มันสงบดีนะ มันสบาย มันไม่มีเรื่องคิด ไม่มีเรื่องต้องคอยคิด แล้วก็ไม่มีเรื่องต้องทะเยอทะยาน ที่จะคิดให้ได้มา ไม่มีความเร่าร้อนปะปนในใจเรา ไม่ต้องเห็นไอ้นั่นดีไม่ต้องเห็นไอ้นั่นไม่ดีไม่ต้องชอบใจอย่างนั้นไม่ต้องไปชอบไม่ชอบใจอย่างนี้ไม่ต้องมานั่งจดจำเรื่องนั้นเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อเราต้องมาชอบใจมันหรือว่าไม่ชอบใจมัน เรื่องทั้งหมดเหล่านี้ที่มันเคยมีก่อนที่ตาเราเห็น เราก็ตัดมันออกไปหมดแล้วเพราะเราไม่ต้องการที่จะไปเห็นรับรู้อะไร ไอ้ความสงบที่เกิดจากความที่เราหยุดตัณหาชั่วคราวเรียกว่าเราหยุดตัณหาก็แล้วกันนะ หยุดมันชั่วคราวหยุดความอยากมันชั่วคราว เราก็พิจารณาถึงความสงบในใจของเราว่าอย่างเนี้ยพอใจไหม ถ้ามันเป็นอย่างนี้ตลอดไปเลยล่ะ ใจสบายมันสงบสบายไม่ต้องอะไร แล้วเราก็ไปอยู่ในที่ที่ มันไม่มีเรื่องราวของการเห็นอะไรแล้วเกิดความพอใจหรือไม่พอใจเลยล่ะ รู้แต่ว่าที่นั่นน่ะ มันมีแต่ความสงบแล้วก็เยือกเย็นใจ ที่นั่นไม่ต้องอาศัยความพอใจไม่พอใจอะไรเป็นเหตุเพราะว่า สมบูรณ์ดีตาม จิตที่เราสงบดีแล้ว เราเห็นอะไรก็สวยดีเรามองอะไรก็ถูกใจหมดเลย มองไปไหนก็สงบสบายใจตลอดเวลา มองไปตรงไหนก็เห็นพระพุทธเจ้าก็สบายใจ มองไปตรงไหนก็เห็นสิ่งที่สว่างไสวของพระฉัพพรรณรังสีของพระพุทธเจ้าก็สบายใจ ตอนที่เราเห็นพระพุทธเจ้ามีแสงสว่างไสวหรือว่าเห็นคุณขององค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรื่องอารมณ์พอใจหรือไม่พอใจมันไม่มีกับใจเราถูกไหมล่ะ ก็เหมือนกับชีวิตของเราที่มันต้อง คอยคุ้นคอยคิดคอยเจอเรื่องนั้นก็คิด กระทบเรื่องนี้ก็ต้องเอามาคิดเดี๋ยวก็มีถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างเดี๋ยวกิเลสตรงนั้นโผล่เดี๋ยวตัณหาตรงนี้เกิดเดี๋ยวก็อารมณ์หงุดหงิดวุ่นวายกับสิ่งที่ตัวเองไปประสบพบกันมันมา แต่ตอนนี้เราไม่ต้องไปเจออะไรแบบนี้แล้วเนี่ย เธอชอบใจไหม ถ้าเรามีความชอบ การอยู่กับอารมณ์อย่างนี้เราก็รักษาอารมณ์ได้นานเพราะเรามีความชอบ แต่ถ้าเราไม่รู้สึกว่าตรงนี้เป็นที่ชอบใจคือความสุขของเราเลย มันก็จะอยู่กับอารมณ์แบบนี้ไม่นาน รวมความแล้วความสุขอันเกิดจากความสงบ ที่ไม่มีตัณหาเลยเนี่ยเธอชอบใจไหมล่ะ ถ้าเธอหมดความพอใจเมื่อไหร่ จิตของเธอก็จะฟุ้งเมื่อนั้น มันจะไปหาเรื่องที่เธอเคยพอใจในอารมณ์ฟุ้ง ไปพอใจอารมณ์คิดไอ้นู่นดีไอ้นั่นอยากได้ไอ้นั่นอยากเป็นอยากทำอย่างนั้นเดี๋ยวอยากทำอย่างนี้เดี๋ยวนั่นกวนใจไม่ดีเลยเดี๋ยวว่านั่งคิดเรื่องของตัวเองเป็นคนไม่เป็นคนอย่างนั้นเป็นคนอย่างนี้ อะไรมันจะดึงเธอออกไปอย่างนั้นเรื่อยไป ถ้าเธอเริ่มคลายความ ชอบใจในสิ่งที่เป็นความสงบแบบนี้นะ มันก็เหมือนเราคุยกับ ตัวเราเองนั่นแหละเอ้ยดีว่าอย่างเงี้ยดี อยู่อย่างเงี้ยดี เราหนีความทุกข์ได้ อยู่อย่างเงี้ยดีไม่มีอะไรทำให้ใจเราเป็นทุกข์ดีว่า อยู่อย่างเงี้ยดีว่า เราไม่เหนื่อย คิดไม่มีเรื่องต้องคิดให้เหนื่อย เราไม่เหนื่อยไม่ต้องไปทนกับอารมณ์ใจของเราที่มันแปรปรวนเดี๋ยวอึดอัด เดี๋ยวหงุดหงิดเดี๋ยวไม่ชอบใจอย่างนั้นเดี๋ยวเอาเรื่องอย่างนี้มาทำให้ใจเราเสียไม่สบายใจ ตอนนี้ไม่มีว่ะ เนี่ยเราก็ต้องคุยกับจิตเราอย่างนั้นนะ จิตเราเป็นอย่างนี้ดีแล้วล่ะ เราก็ต้องบอกกับจิตของเราเองว่าอย่างเงี้ยดีแล้วพอใจ พอใจว่าอยู่แบบไม่มีอะไรเลยไม่ต้องกังวลกับอะไรเลยไม่ต้องไปรับรู้อะไรเลยไม่ต้องไปยงไปอยากอะไรทั้งนั้นแหละเรามีแค่พระพุทธเจ้า เป็นที่พึ่งของเราตลอดชีวิต ความรู้ที่องค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ต้องการให้เราหยุดตัณหาเท่านั้นแหละไม่มีอะไรมากหรอกหยุดตัณหาซะ หยุดความอยากเสียเธอต้องการความสุขไม่ใช่หรือ เราไม่ชอบความทุกข์ไม่เชียหรือแล้วก็บอกกับใจเราอย่างนั้นว่า ถ้าเราต้องการความสุขอย่างนี้ไม่เป็นความสุขที่พอใจแล้วหรือ มันไม่ต้องทำอะไรเลยนะ และถ้าหากว่าเป็นอย่างนี้แล้วร่างกายมันพังไปล่ะเราก็ยิ่งสบายเลย จิตเราก็จะอยู่ที่นิพพานเลย เพราะตอนนี้เราก็ดับทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างโดยเฉพาะดับตัณหาลงไป ถ้าหากว่าเราสงบดีแล้วเราก็ลอง ขยับใจมาคิดพิจารณาทบทวนดูซิว่า ไอ้ที่เราพอใจอารมณ์สงบอย่างเนี้ย มันไปเทียบเปรียบกับไอ้สิ่งที่ เราเคยมีความสุขตอนที่เราดิ้นรนน่ะ ดูซิมันต่างกันมากไหม ว่าในความเป็นจริงเมื่อเราหยุดตัณหามันก็เหมือนเรากลับมานอนพักผ่อน และถ้าเธอหยุดตัณหาจนเด็ดขาดเสร็จแล้วหมดความสนใจในที่เรื่องใดๆที่จะดิ้นรนต่อไปเธอจะมีความสุขมากไหมล่ะ ก็ต้องมีความสุขมากเหมือนหลับเรานอนแต่กลับไปนอนแล้วสบายจังว่านอนก็สบายหลับก็สนิทตื่นมาก็ไม่ต้องทำอะไรเลยนอนกลิ้งนอนเกลือกสบายต่อไปแสนจะสบายว่าทั้งวันทั้งคืนก็ไม่ต้องทำอะไรนอน การงานก็ไม่ทำหิวก็ไม่หิวเจ็บก็ไม่เจ็บปวดก็ไม่ปวดแต่อยากจะนอนให้สบาย ทุกคนก็เป็นอย่างนี้นะความตั้งใจที่อยากจะให้มันเกิดขึ้นกับตัวเอง รวมความแล้วถ้าจิตของเธอไม่มีอะไรมากวนใจเธอเลยและเธอก็อยู่อย่างมีความสุขมากเห็นพระพุทธเจ้าตลอด เห็นแสงสว่างของพระองค์สว่างไสวจับใจเธอตลอดเลย เธออยู่ในที่ที่มองไปตรงไหนก็ไม่มีเรื่องกวนใจเธอต้องมีความอยากเลยแม้แต่เรื่องเดียว อยากวุ่นวายกับใครก็ไม่มีอยากทำอะไรก็ไม่ต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีความอยากเข้ามาปะปน กระทบถึงใจเธอได้เลยแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียวก็ไม่มีเลย นี่แค่ชั่วขณะจิตเล็กๆน้อยๆของเธอนะ เธอจะรู้สึกว่ามันสบาย ถ้ามันเป็นอย่างนี้ตลอดกาลตลอดสมัยและไม่มีทางเปลี่ยนไปเลยนะหมายความว่าไม่มีทางให้ใจของเธอมีตัณหาก้าวล่วงเข้ามาในใจของเธอได้อีกเลยนะ ทรงนี้ตลอดไปเลยแล้วเธอก็อิสระมากจะไปไหนก็ได้ไปทำอะไรก็ได้อยู่ที่ไหนก็ได้และแต่เรื่องเดียวที่ไม่กวนใจเธอคือตัณหา เธอว่าเธอจะมีความสุขมากไหมล่ะ ทุกที่ที่เรานั่งเดินยืนนอนในปัจจุบันเนี่ย ที่วุ่นวายในใจของเราก็เพราะว่าใจมันไม่รู้จักคำว่าหยุด มันไม่เคยหยุดอารมณ์อยากของเรา ไม่เคยหยุดความต้องการของเราไม่เคยหยุดความปรารถนาของเราไม่ว่าจะนั่งเดินยืนนอนอยู่ที่ไหน ตั้งแต่ตื่นยันหลับ สังเกตตัวเองสิ เดี๋ยวตาจะเห็นไอ้นั่นไม่ชอบใจเดี๋ยวตาเห็นไอ้นี่ก็ชอบใจอยากได้เดี๋ยวได้ยินอะไรปุ๊บเธอก็นึกเรื่องนั้นขึ้นมาได้ยินแบบนี้เธอก็นึกเรื่องไม่สบายใจของเธอขึ้นมา มันกวนใจเธอทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืนอย่างเนี้ยเอาความสุขมาจากไหน มันไม่มีหรอกนะ มันมีแต่ความเพียรพยายามดิ้นรนไปหามันแล้วพอได้มันมาความสุขอย่างนั้นมันจีรังยั่งยืนไหมล่ะ มันก็ไม่จีรังยั่งยืนอะไรมันก็สูญสลายสิ้นไปแล้วเธอก็ มีตัณหาของเธอต่อไปใหม่ พระท่านจึงกล่าวว่าโลกนี้ไม่สิ้นตัณหา ตราบใดที่ทุกคนเกิดมายังอยู่ในโลกความเป็นมนุษย์แบบนี้ไม่มีใครเลยสิ้นตัณหาได้ จนฝ่าจะพ้นจากความพอใจในมนุษย์โลกเทวโลกและพรหมโลกไปแล้ว จิตดวงนั้นจึงสิ้นตัณหา จึงจะมีความสุขอันยอดเยี่ยม เพียงแค่เราสัมผัสอารมณ์เล็กๆน้อยๆไม่ต้องอะไรมากแค่หยุดใจแล้วมองพระนี่แหละเอาเป็นตัวอย่างของใจเราว่าแค่หยุดเดี๋ยวเดียวหยุดความอยากทุกอย่างหยุดการรับรู้ทุกเรื่อง แล้วเราก็นึกถึงพระพุทธเจ้า นึกถึงพระฉัพพรรณรังสีของพระองค์หรือไม่ฉะนั้นเราก็นึกถึงความดีของพระพุทธเจ้าที่ทรงมี กำลังใจเหลือเกินทรงเมตตาทำให้ความรู้ยิ่งเกิดขึ้นแล้วก็ยังทรงสอนเราทำให้เรามีความสุขขึ้นมาอย่างอัศจรรย์ เธอจะนึกอย่างนี้ก็มีความสุขใจของเธออย่างในเรื่องเดียว แต่ในเรื่องที่เธอกำลังนึกถึงพระพุทธเจ้าจนตัณหาของเธอ มันได้วางลงไปแล้ว มันถูกหยุดลงไปชั่วคราวแล้วไม่เกิด ช่วงเวลานั้นที่มันไม่เกิดตัณหาเธอจะเห็นความสุขของเธอว่ามันเป็นอย่างไร ไอ้นี่เรายกขึ้นมามองความสุขเล็กๆน้อยๆ เราจึงบอกว่าถ้าเธอสามารถ ทำใจและไม่มีตัณหาปรากฏขึ้นมาในใจเราเลย หรือเราไปอยู่ในที่ที่ตัณหาก็ก้าวล่วงเข้าไป ถึงใจเราไม่ได้เลยเธอว่าเธอจะมีความสุขอันยอดเยี่ยมไหมล่ะ พระพุทธเจ้าจึงทรงตรัสว่าเมื่อไรที่เราดับตัณหานิพพานก็เกิด ดับเมื่อไรนิพพานเกิดในใจของเธอเมื่อนั้นแหละ เธอไม่ต้องไปเรียกร้องเอานิพพานที่ไหนหรอกนะ ดับปั๊บนิพพานก็เกิดปุ๊บ ถ้าเธอตายจากความเป็นมนุษย์ปั๊บเธอก็อยู่บนแดนนิพพานทันที อันนี้เราก็เพียงแค่ซักซ้อมว่าในอารมณ์ที่เขาเรียกสมาบัติ8มันก็คืออย่างนี้แหละ ไม่ได้มีอะไรแล้วนะทุกอย่างก็แค่คิดลงไปแล้วก็ดับตัณหา เพราะเราไม่ต้องการสิ่งอะไรมากระทบใจเราแล้วเป็นความทุกข์ถูกไหมล่ะเมื่อรู้เมื่อเห็นเมื่อได้ยินเมื่อจำได้ก็ดี ทุกอย่างดึงเข้ามาสู่ใจเธอตัณหาก็เกิดทุกเรื่อง ถ้าสิ่งนี้มันไม่ดึงเข้ามาในใจของเธอเลย ตัณหามันจะเกิดขึ้นด้วยเหตุผลอะไร อุปมาเหมือนเธออยู่ในห้องของเธอและห้องเธอไม่มีอะไรเลยมีแต่สี่เหลี่ยม ช่องหน้าต่างก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี อยู่อย่างเนี้ย ถ้าเธอมีอย่างเดียวคือตัณหาคืออยากออกจากห้องสี่เหลี่ยม นี่คือตัณหาของเธอ แต่ถ้าเธอไม่มีตัณหาเธอก็อยู่ในห้องสี่เหลี่ยมด้วยความรู้สึกว่ามันสงบดี มันไม่มีอะไรกระทบเธอ แต่ถ้าห้องสี่เหลี่ยมนี้มันเปิดหน้าต่างขึ้นมาคราวใดแล้วมันไปเห็นข้างนอก ตัณหาของเธอก็เกิด ถูกไหมล่ะ มันก็แค่นี้แหละ ปัญหาของใจเรา แล้วคนที่เขาทรงสมาบัติ8ได้เขาจึงดับตัณหาชั่วคราว เขาจึงอยู่ในความสงบ แต่มันต้องมีความพอใจเป็นเหตุนะทุกคนนะถ้าเธอไม่พอใจในความสุขอย่างนี้เธอจะตั้งอยู่ในอารมณ์แบบนี้ได้ไม่นาน มันเป็นไปไม่ได้ว่า ทำอย่างนี้แล้วจะอยู่ได้นานเพราะเหตุอื่นมันอยู่ได้เพราะความพอใจของเธอความชอบของเธอ ความยินดีที่เธอจะอยู่แบบนี้ตลอดเวลาว่านี่คือความสุขของเธอ เมื่อนั้นแหละมันจะรักที่จะอยู่อย่างนี้เรื่อยๆว่างนี้เธอก็อยู่อย่างนี้ดีกว่า ทำใจอย่างนี้ดีกว่าทำอยู่แบบนี้ดีกว่าสบายดีว่า ไอ้ที่วุ่นวุ่นตายวุ่นวุ่นมามากมายปุ๊บมันดับเลย เธอเหนื่อยจากการงานเธอมีเรื่องวุ่นวายกระทบเรื่องของใครจิตใจของเธอกำลังมีเรื่องหงุดหงิดเรื่องอะไรปั๊บทิ้งเลย ไม่เอาว่านึกถึงพระพุทธเจ้าดับความต้องการอยากได้ทั้งหมดเสีย อยู่มันอย่างเนี้ย ชั่วขณะจิตหนึ่งเวลาหนึ่งไม่ต้องนานนักหรอก เธอก็จะรู้สึกว่าสบายขึ้นว่ะ เรารู้สึกสบายใจขึ้นหน่อย พอเข้าใจไหม เจตนาต้องการให้เธอเลือกพิจารณาเปรียบเทียบดูอุปมาอุปไมย อุปมาดูว่าถ้าเราอยู่อย่างคนที่ต้องตายเห็นนู่นหูได้ยินอย่างนี้มีเรื่องต้องรับรู้อย่างนั้นต้องจำเรื่องนั้นเข้ามาในใจเรา สิ่งที่มันกวนใจเธอก็คือความอยาก ต่อให้เธอตั้งใจอยากจะเจริญสมาธิตั้งใจภาวนาตั้งใจอะไรเพื่อจิตของเธอเข้าสู่ความสงบมันก็ต้องอาศัยความอยาก ถูกไหมล่ะ ถ้ามันไม่มีตัณหามันก็ไม่ลงมือทำ แต่เมื่อเราวางทุกสิ่งทุกอย่างลงไปว่าเราไม่ต้องการที่จะอะไรนอกจากจะอยู่กับพระพุทธเจ้าอันนี้เราไม่ได้อยาก แต่เป็นความสุขที่เกิดจากความสิ้นตัณหาแล้วอยู่กับพระสบายใจกว่าเพราะพระพุทธเจ้าเป็นทรงพูดตรัสเองว่าเมื่อตัณหาดับ นิพพานก็เกิด ถ้าจะเป็นเรื่องยากลำบากก็เป็นเพียงแค่ว่า เรายังทรงมันได้ไม่นาน ถูกไหมล่ะไอ้นี่แค่เธอจับ ความรู้สึกว่าเอ๊ะเวลามันสงบดีนะไอ้เงี้ยความสุขเมื่อก่อนมันสงบแบบสงบด้วยสมาธิ สงบด้วยการถือนิมิตเป็นสมาธิสงบด้วยการพิจารณาแล้วรู้สึกสบายใจ นั่นก็เป็นความสงบอีกแบบหนึ่ง แต่ว่ามันเกิดขึ้นเพราะอาศัยตัณหา แต่เมื่อไรที่เธอความสงบเพราะเธอดับตัณหามันเป็นความสงบอีกแบบหนึ่ง ซึ่งมันเป็นความสงบที่สบายใจมากคือกิจใดๆที่เราต้องทำไม่มี เมื่อมันไม่มีอะไรดึงใจของเธอให้เกิดความทะเยอทะยานออกไปเสียแล้วแล้วเธอก็มีความ สบายใจที่เธอได้นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ ก็แค่นี้ตั้งเอาไว้เพียงเท่านี้ ก็มีอย่างเพียงแค่ว่า ถ้าต้องการให้อยู่นานๆภาวนาด้วยไหม ถ้าอยากจะภาวนาขอแนะนำว่านิพพานังสุขขัง อย่าภาวนาบทอื่นนะ ให้ภาวนาว่านิพพานสุขขังนิพพานเป็นสุขนิพพานเป็นสุขจังเลยนิพพานคือการดับแล้วซึ่งตัณหาเนี่ยเป็นสุขดีการที่เราใจของเรามันดับตัณหาแล้วนี่คือความสุขอันยอดเยี่ยม ใช้คำว่านิพพานสุขขังนิพพานังสุขขังอย่างนี้เป็นต้น ถ้าไม่ภาวนาเลยเธอก็เอาดึงใจของเธอนึกถึงความชอบใจของเธออย่างนี้เรื่อยๆไปมันก็จะอยู่กับใจเธอเรื่อยไปอย่างนี้ดีแล้วอย่างนี้สบายว่ะ อย่างนี้ไม่วุ่นวายดีว่ะสงบดีว่ะ ดึงใจค่อยๆคิดอย่างนี้มันไปมันก็จะอยู่กับใจเธอเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยไป นานๆเข้ามันก็จะเริ่มชินกับอารมณ์ ใหม่ๆมันก็ประเดี๋ยวประดาวมันไม่ได้นานหรอกนะ เรายังไม่คุ้นเคยกับความพอใจหรือชอบใจในความสงบที่เกิดจากความสุขอันไม่มีตัณหาเข้ามา ข้องแวะในใจของเรา อย่างนี้ และไม่ต้องตีความคำว่าตัณหาหรอกนะเอาว่าอะไรก็ตาม ที่มันมีความอยาก แล้วใจของเรา ดึงมันเข้ามาเอาไว้ในจิตเพื่อจะคิดถึงมัน คิดเพื่อความพอใจมันก็ดี คิดแล้วไม่พอใจมันก็ดีอันนั้นเขาเรียกตัณหา ถ้ามันจิตมันไม่ต้องการดึงอะไรเข้าให้มาสู่เข้ามาสู่ใจเราเลยมันอยากอยู่นิ่งๆมันอยากสงบอย่างนี้ได้แล้วเราไม่อยากต้องการรับรู้อะไร เราไม่ต้องการเห็นอะไรเราไม่ต้องการที่ได้ยินได้ฟังอะไรทั้งหมดนั่นแหละไม่อยากจำอะไรด้วยซ้ำไป เพราะทั้งหมดถ้ามันเกิดขึ้นในใจของเราเมื่อไหร่เดี๋ยวมันก็จะมีอารมณ์ไม่พอใจ เดี๋ยวมันก็จะมีอารมณ์พอใจสองอย่างนั้นมันต้องยุ่งกับใจเราแน่นอนเลย เอาความจริงอย่างนี้เธอเชื่อไหมล่ะเอามันเป็นอย่างนั้น ขออย่าให้มันเจอเชียมันเจอปั๊บมันคิดปุ๊บมันเจอปั๊บคิดปุ๊บเลยล่ะ แล้วเธอมานั่งแก้สิ่งที่เธอคิดยากไหมล่ะ ยาก สู้ตัดปัญหาก่อนที่มันจะเกิดดีกว่า คือไม่ต้องไปอะไรกับมันเลยคือตัดความอยากก็จบไป
ทานของเธอ ที่ตั้งใจ ทำก็มาถวาย ระลึกนึกถึงคุณของพระรัตนตรัยว่าเป็นที่พึ่งของเราตลอดชีวิต ทานของเธอได้ตั้งจิตปรารถนา อันมีพระนิพพานเป็นที่ไปในภพนี้ชาตินี้ ทานของเธอจะมีอานิสงส์เลิศ เพราะเธอตั้งใจด้วยความบริสุทธิ์ วัตถุทานของเธอ ก็แสวงหาด้วยความบริสุทธิ์ใจ เราก็ตั้งใจของเราเต็มอัตรา แม้แต่สังขารร่างกาย มันจะเบียดเบียนเราเพียงไรก็ตามที เราก็ยังมีใจยินดี ที่จะให้เห็นความตั้งเจตนาอันเป็นกุศลใหญ่ของเธอ เพื่อให้เกิดพระอานิสงส์สมบูรณ์และบริบูรณ์ หมายความว่า ความปรารถนาของเธอที่ปรารถนาอะไรก็จงเป็นเช่นนั้นเถิด อาหารของเธอที่ลงมาในบาตรของเรา เราก็ ตั้งใจว่า ขอให้เป็นอาหารที่เป็นยาที่รักษาโรคภัยไข้เจ็บของเธอได้ ช่วยชีวิตให้ของเธอได้มีกำลังวังชา จะทำความดีก็ทำความดีได้โดยง่ายตลอดไปจนกว่าจะหมดลมหายใจกันนะ ตั้งใจรับพรนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวัสมิสตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถา มานิโชติราโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาชนะสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏชันติ อายุวันโนสุขังภะลัง